นิฮอนโมโนสวัสดีครับ มาชมสินค้ากันสำหรับตู้ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อเช้านี้นะครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับ แต่คลิปนี้อาจจะลงวันที่ 28 นะครับ อาจจะลงวันอาทิตย์นะ อัปเดตกันหน่อยแล้วกันมีอะไรบ้างนี่เลยตัวที่ขับอยู่ GT 21 ครับ สำหรับล้อหลังแท็กนะนี่ใช้เป็นล้อหลังแท็กนะครับ ในอนาคตอยากเปลี่ยนสามารถ เปลี่ยนเป็นล้อยางได้ โอ้โห ดูอันนี้เฟืองเบลอเลยนะครับ ตัวนี้เป็น GT 21 ครับ ใครอยากได้รถที่ขนาดใหญ่บึกบึนหน่อยก็จะเป็น GT 21 ส่วนใครอยากได้รถที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ เพียวๆ บางๆ จะเป็น KB 20 นะครับอ่ะ เอาโอ้โหนี่ก่อนนี่ก่อน โอ้โห ใบใหม่นะครับสำหรับคันนี้ใหม่กริปนะครับน่าจะถอดหางเก็บไว้ใช้ในตัวรถนะครับ KB 20 คันนี้อยู่ที่ 250,000 25ไหมเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง255ครับ255,000ครับรวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งานทั้งระบบนะครับ มีระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นใหม่ๆอย่างนี้นะครับ 1,411 ชั่วโมงขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวแท็กในอนาคตหาจากไหนครับ ที่ร้านหาได้ครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ถ้าถามตัวแท็กอย่างเดียวไม่มีนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมั่วเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วย เพราะว่ารถมันขับ4เนาะมันจะวิ่งไม่ได้นะครับ อีกหนึ่งตัว GT 21ครับ คันนี้จะอยู่ที่ 240,000นะครับ 240,000ถ้วนๆนะครับ มีหลังคาให้ด้วยสำหรับคันนี้ ถ้าคันหน้าไม่มีนะครับ ยังไม่หมด โอ้โห รอบนี้ของเยอะมากนะครับ มีนี่ด้วยปั้นคันนา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอรีวิวของเล็กก่อนแล้วกันสำหรับตัวเล็กๆครับ เริ่มกันที่หลังเต่าใหญ่ครับ อันนี้เรียกว่าหลังเต่าใหญ่8แรง นะครับ มีกำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแยกเกียร์พวนกับเกียร์เดินด้วยนะครับ ตัวนี้อยู่ใน18,900 บาท ตัวนี้ เป็นหลังเต่าสาดดินนะครับ สาดดินได้แต่เน้นการพรวนดินมากกว่า MMR 6 ครับ 6 แรงตัวนี้อยู่ที่ 15,900 นะครับ อันนี้หลังเต่าอีก2คันครับ ตัวนี้ 15,000 กับตัวหลัง 15,000 ครับ ตัวหลังสวยมากเลยนะ ตัวหน้าก็สวยแต่ตัวนี้4แรงตัวหลัง 6 แรงนะครับ แล้วก็มี ปั๊มแรงดันนะครับ แบบโลสายตัวนี้เป็น SP 281นะครับ ปั๊มรุ่น 2 เซรามิกนะครับ 18,000 นะครับ ตัวนี้โลสายใช้มือหมุนก็ได้ใช้ตัวนี้กดก็ได้ แต่นี้เขาแปลงมาจากญี่ปุ่นนะ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวตัวนี้ของเด็ดเลย เครื่องเป็น GB 180นะครับ ขนาด 6 แรง สตาร์ทกุญแจด้วย ปั๊มเป็น Kioritz SP 455 ปั๊มใหญ่แล้วนะครับ แต่ยังเป็น 6 ขุนอยู่นะ แล้วก็มีสายกวนให้ โลสายเก็บสายเอง ปล่อยสายเอง เรียงสายเองครบถ้วน แล้วก็มีเกียร์เดินด้วย จบที่ 279 ครับ 27,900 ครับ มาต่อที่หางโรตารี่ หางโรตารี่ครับตัวนี้ 2.6 เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 39,000นะครับ เป็นไฟฟ้าด้วยเปิดได้ เลือกใช้ได้นะครับ 1 ท่อนกับ 3 ท่อน ถ้าแนะนำ2อย่างแล้วกัน จักรยานสนใจทักมาแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจเหรียญเหมือนกันอะแล้วก็มีนี่ครับดำนา 4 แถวครับ เดินตามมีตัวเดียวนะครับ 24,000 อิสกิ PCC ครับ นี่ครับต่อมาด้วยพ่นยาครับตัวนี้เป็น3ล้อล้อหน้าคู่ล้อหลังคู่คู่นะเรียกว่า6ล้อได้เลยถ้าบางคนเรียกแล้วกันแต่จริงๆก็เรียก3ล้อละคู่นะครับแล้วด้านหลังก็เป็นคู่คู่นะครับซ้ายขวาตัวนี้ อยู่ที่ 90,000 นะครับ600 ลิตรนะ 90,000 นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนี้โอ้โหปั้นคะน้าตัวใหญ่นะปั้นคะน้านี่ต้องบอกก่อนว่าตัวใหญ่นะปกติจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้คูโบต้านะครับ 69,000 ถ้าตัวเล็กกว่านี้ก็อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับรถขนสินค้าครับขับได้เลยเมื่อกี้รถดำนาขับได้เลยนะครับเดินตามขนได้ประมาณ300กิโล น่าจะวางเครื่องมาใหม่แต่ดีนะครับเครื่องใหญ่ขึ้นเครื่อง7แรงครึ่งนะครับแล้วก็ใครอยากเอาไปพ่นปุ๋ยนะครับนี่มีร่องนี้มาให้เรียบร้อยแล้วใส่สายพานครับดึงกับตัวปั๊มได้เลยแล้วก็สั่งทำงานที่ตรงนี้โอ้โหมีตัวสับให้ด้วยตึงสายพานนะครับใส่วางถังอะไรจบนะครับลูกค้าถามว่ายืนได้ไหมครับทำอานยืนได้นะตัวนี้ ถ้าเราใส่ถังข้างหน้ามันจะไม่กระดกนะครับเป็นล้อแทร็กนะครับสนใจก็จัดได้เครื่องพ่นดินครับเล็กๆตัวนี้ตัวเด็ดเลย MT30DX มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับมีเกียร์มีถอยหลังแล้วก็สับได้นะครับสับเป็นล้อกับสับเป็นตัวคาดนะตอนใช้งานจริงต้องเป็นตัวคาดตอนเข็นใช้เป็นล้อ ตัวนี้สวย F220 ครับอยู่ที่ เอาตัวนี้ลืมแจ้งอยู่เท่าไหร่นิวไม่แน่ใจนะตัวนี้คร่าวๆแล้วกันประมาณ 5,400 ตัวหลังตัวนี้ 4,000 5,700 ครับขออภัย 5,700 F220 สวยมากสวยจริงๆไม่ค่อยได้สภาพอย่างนี้มานะไม่กิฟเลยแล้วอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ไม่ค่อยเจอ 4,500 ครับตัวไหนเจอบอกเจอตัวไหนไม่เจอบอกไม่เจอนี่สับได้นะครับสับล้อกับตัวคาดได้เหมือนเดิมสั่งทำงานอย่างนี้ด้วยแทบไม่เคยเจอเลยปกติจะสั่งอย่างนี้ นะครับแล้วก็ด้านหลังอันนี้จะเป็นพี่ใหญ่นะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เริ่มที่ 6,900 นะครับแหวกร่องน้ำแบบนั่งขับครับเครื่องสตาร์ทติดเลยเซนอกเซนอส G4L นะครับแล้วแต่คนเรียก 15,900 นั่งขับนะไม่ได้เจอแน่นอน 21,900 ครับสำหรับ2แถวมี swing driver ด้วยเกี่ยวข้าวล้มได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คูโบต้า RA 50 2แถวนะไม่ต้องพูดกันเยอะ แล้วก็มีอะไรอีกครับโอ้โหโรตารี่ครับ2เมตร2เมตร2ตัวนี้อยู่ที่279 27,900นะครับส่วนตัวนี้อยู่ที่ 25,500นะครับอันนี้ใครอยากได้ปั๊มในอนาคตแล้วกันใส่เครื่องดีเซลมาคุยกันได้นะครับติดกับเครื่องดีเซลใช้สายพานดึงเอาโอ้โห รถดำนาครับมา สวยไม่สวย กิฟอ่ะลูกค้า 45,000 ครับคันนี้ SPJ 400 ครับดึงสตาร์ทหัวดำเดี่ยวถัดมาที่ตัวนี้เป็นมิตซูครับ LC4 เป็นตัวเดียวกับตัวคูโบต้านะเพจจะเขียนคูโบต้าเลยอ่ะให้ดู เห็นไหม ภาษาญี่ปุ่นนะครับ E เนี่ยคันจิ3ตัวนี้คือคูโบต้านะครับ JC4 คูโบต้า JC4 body เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดใช้อะไรด้วยกันได้นะครับ 42,000 ตัวนี้นะครับท่านใดสนใจจัดได้นะครับอัปเดตหน่อยละกันใบวายมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่มาก2เมตร3นะครับ ถัดมานี่ติดจองมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ5แถว SPU 550ครับตัวนี้ยังอยู่ Bigoro 2นะครับตัวนี้เป็นรถเกี่ยว2แถวมี swing driver ด้วยตอนแรกนึกว่าไม่มีโอ้โห rate นี้ถูกมากนะ 75,000 ครับลูกค้า2แถว1 swing driver แบบรองกระสอบครับของ อิเซกิ 5ใหม่ ใหม่เลยอ่ะ อันนี้ติดจองไปแล้วนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ PC05 นะครับติดจองไปแล้ว มีอะไรอีก อันนี้กำลังประกอบนะครับ EP 55อันนี้ก็ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพาไปชมอีกคันหนึ่งที่ยังอยู่นี่คันนี้ยังอยู่ นะครับ279 27,900 คนถามเยอะมากแต่บอกว่าหมดทั้งนั้นเลยมาเช็คแล้วตอนนี้ยังเหลือตัวหนึ่งตัวนี้ PP43 นะครับแล้วก็อันนี้ให้ชมแล้วกัน EP 5กิฟ แล้วก็ด้านหลังนะครับมีอีกตัวนึงนี่ตัวนี้ก็ติดจอไปเรียบร้อยแล้วครับขอบพระคุณลูกค้านะครับอ่ะงานทำสีหน่อยแวะมาแล้ว นี่อันนี้รถเกี่ยวงานสีนะครับก็ใหม่ๆกิ๊บๆอย่างนี้เลยทำสีแล้วยังไม่ทำเป็นยังไงมันก็สวยอยู่แล้วหรือเปล่าครับมาดูอันนี้ก็ทำสี นี่เดิมๆเป็นประมาณนี้นะครับโอ้โหทำสีใหม่แบบเมื่อกี้เลยสนใจยังไงทักมาตามด้านบนได้ Facebook นิฮอนโมโนไลน์แอดนิฮอนโมโนนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้โหของเยอะมาก เฮ้ยยังไม่หมด อัปเดตนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปต้นคลิปนี่เขากำลังคอกันเลยไปแล้วนะครับรถขนสินค้าแล้วก็มีคันนี้เมื่อกี้ลืม 57,000นะครับเป็นนั่งขับนะครับแล้วก็ดัมไฮดรอลิกนะครับ500กิโลเครื่องยนต์เบนซิน7แรง 57,000นะครับสนใจคันไหนทักได้เลย หัวคีบก็มีโหมีอีกเยอะนะครับอยากได้อะไรคอมเมนต์กันมานะครับสวัสดีครับ